สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้าเข้าใหม่ มีมาหนึ่งตัวครับ Soundcraft Mix Soundcraft Spirit Live สี่ ยี่สิบสี่ Channel ครับ ใช้ได้ปกติทุกช่องครับ มาลองฟังเสียงกันครับ เอา ป้าเปิดเพลง
ต้องนา ลมหนาวเจ้าเคยโชยมาอายมองเพียง แล้วพาเศร้าใจ น้อง เอ๋ยเคยสัญญาไว้ มาทิ้งเทียงนาไปไกล ปล่อยใจผู้ใดครั้น ข้าวออกรวงเป็นพวงสีสวยสุดตา คิดถึงน้องนางบ้านนา
ใช้ปกติทุกช่องครับ สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้าเข้ามาใหม่หนึ่งตัวครับ เป็น mix Soundcraft รุ่น Spirit Live โฟร์ ทู นะครับ ยี่สิบสี่ Channel หรือ ยี่สิบสี่ ช่อง ปกติทุกช่องนะครับ ปกติทุกช่อง สวยงามครับ ตามภาพเลยครับ สวยงาม มาลองฟังเสียงกันครับ
เจ้าหลงสาวอยู่ในเมืองกรุง เป็นสาวดาวรุ่ง หนุ่มลงพุงเลี้ยงดูด้วยตัง ยอมให้เขากอดเข้ารีสอร์ทสอดแย่งจ้างปาง อายเหงาทุกคราวได้ฟัง คอยหวังให้เธอกลับใจ หนุ่มเลี้ยงควายคืออายได้เป็นทางผ่าน เบิ่งดอกจานแย้มตระการแล้วยิ่งอะไร เจ้าดอกจานแย้ นไปยิ้มในอ้อมกอดรัก อ้อมแขนไอ้คนเลี้ยงควาย คอยไปไม่มีหนทาง วันใจน้องเปลี่ยวดอกจานเหี่ยวหมด
ดังปกติทุกช่องนะครับผมสภาพใหม่ๆครับ